ครับก็ขอกราบสวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกคนนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมและมาเช็คราคา วัตถุมงคลของวัดห้วยน้ำซับนะครับอำเภอสนามชัยเขตนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ หรือว่า วัดหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ พระธาตุวายโยนะครับ วันนี้ตอนนี้ก็อยู่ด้านหน้าวัดนะครับ พาเพื่อนๆตามเข้าไปด้วยกันนะครับ นี่ทางเข้าวัดนะครับ อยู่อำเภอสนามชัยเขตนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ พระธาตุวายโย หรือว่าหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ วันนี้ก็มีโอกาส ได้พาเพื่อนๆและ FC ทุกคนนะครับ อันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับ ประชาชนก็มาไหว้ขอพรกันเยอะนะครับล่ำลือกันว่าใครที่ได้มาไหว้องค์หลวงพ่อปลดหนี้นะครับ ก็จะได้รับความสมพรหรือว่าได้รับโชค มีโชคมีลาภกันไปทุกคนนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้พามาดูมาชมนะครับแผงค้าลอตเตอรี่กันเพียบเลยนะครับพาเพื่อนๆเข้าไปนะครับ ดูเช็คราคาวัตถุมงคล ของวัดห้วยน้ำซับนะครับ หรือว่าหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ ประชาชนก็มาไหว้กันเยอะนะครับ วันนี้เราได้มีโอกาส มาชมมาไหว้ขอพรนะครับ ขอบุญบารมีพาเพื่อนๆเข้าไปไหว้หลวงพ่อปลดหนี้ด้วยกันนะครับ ตามไปเลยครับ
ยกล่องกลัวอีกแล้วยกไปยกมาอยู่ที่ทั้งวันเนี่ย
ครับ วัดห้วยน้ำซับนะครับ หรือว่าพระธาตุวายโยนะครับ อยู่ตำบลลาดตะทิงนะครับอำเภอสนามชัยเขตนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ตาม พาเพื่อนๆไปไหว้ หลวงพ่อปลดหนี้ด้วยกันนะครับ ตามไปครับ ตอนนี้ภายในบริเวณวัดวันนี้ มีประชาชนมากันมากมายนะครับ ครับนี้ก็มาถึงองค์หลวงพ่อปลดหนี้แล้วนะครับ ประชาชนมากมายนะครับ
สาธุน้ำกัน
คาถาบูชานะครับ พ่อปลดหนี้นะครับ พาเพื่อนๆไปดูใกล้ๆเลยนะ ไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อปลดหนี้นะครับ หน้าก็จะมีประชาชนมาเซ่นไหว้นะครับ มาบูชานะ เยอะเลยนะครับหมู่บูชานะครับ หน้าก็จะเป็นองค์หลวงพ่อปลดหนี้นะครับ ตามไปดู วัตถุมงคล ด้วยกันนะครับ เช็คราคา วัตถุมงคลนะครับ เพื่อนๆจะมาก็มาได้นะครับรถยนต์นะครับ สถานที่ เช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับ วัดห้วยน้ำซับนะครับ
ขยันนะนะ ขยันแล้ว คลิปตลอด
เช็คราคากันดูนะครับ สวยนะครับ อันนี้หลวงพ่อปลดหนี้นะครับ เนื้อทองทิพย์นะครับ400 เหรียญนะครับ เป็นหลวงพ่อ ทรงทันใจนะครับเพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ราคาเหรียญละเท่าไหร่ครับ
ลูกพี่บอกมึงขายมึงไม่ขยันอีกเยอะไป300 พอแล้วไม่ขยัน
ราคาเหรียญนะครับเหรียญละเท่าไหร่ครับ
ถ้าอันนี้สองแถวนี้จะ600ค่ะ แล้วก็มีเนื้อนวะ 1,000 บาท
ครับ
อันนี้จะ600แล้วฝั่งนี้ก็จะ300
อันนี้เนื้อนวะนะครับเพื่อนๆนะครับหลวงพ่อปลดหนี้เนื้อนวะนะครับเหรียญละ 1,000 บาทนะครับดูนะครับ 1,000 บาท ตรงนี้จะเป็นเหรียญละ600นะครับนี่เพื่อนๆเหรียญละ600นะครับ เป็น พญานาคคู่นะครับ เหรียญละ600นะครับเนื้อทองทิพย์ ครับหลวงพ่อปลดหนี้รุ่นรวยทันใจนะครับเพื่อนๆรุ่นรวยทันใจนะครับ เหรียญละ600 บาทนะครับเพื่อนๆออกมาก็จะเป็น รุ่นรับโชคดีนะครับเจริญโภคทรัพย์นะครับเนื้อนวะนะครับเหรียญละ 1,000 บาทนะครับเพื่อนๆเหรียญละ 1,000 บาทนะครับ สวยครับเพื่อนดูนะครับ วัดพระธาตุวายโยนะครับหรือว่าวัดห้วยน้ำซับนะครับ อำเภอสนามชัยเขตนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับวันนี้ พาเพื่อนๆมาเช็คราคาอันนี้ อยู่ภายในบริเวณวัดเลยนะครับ เช็คกันถึงที่นะครับวันนี้เพื่อนๆ สวยนะครับ ทองแดงนี่ก็เท่ากันนะครับราคา นะครับ เหรียญทองแดงเท่าไหร่ครับทองแดง
อันไหน
เนี่ยทองแดงเท่าไหร่ครับ
ทองแดงอันนี้เหรอคะ 600 บาท
ครับ 6 บาทอ๋อ600 บาทนะ
มีแหนบ 1,000
มีแหนบแต่เป็นแหนบ 1,000 นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นเหรียญทองแดงธรรมดานี่600 บาทนะครับเพื่อนๆนะ หลวงพ่อปลดหนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับเพื่อนๆดูนะครับ 2,000 เป็นเนื้อเงินนะครับ 2,000 บาทนะครับเพื่อนๆราคา 2,000 บาทนะ สวยนะครับเพื่อนๆ
ถ้ารุ่นนี้จะ3,000 ทองคำจะ4,000 บาท
อ๋อ ข้างบนนะจะเป็น3,000นะครับ เป็นลงยาแดงนะครับหลวงพ่อปลดหนี้ลงยาแดงนะครับ เนื้อเงินลงยาสีชมพูก็มี สีส้มก็มีนะครับ 3,000 บาทนะครับพวกลงยานะครับทุกเหรียญนะครับ ก็จะมีเป็นทองคำ ทองคำก็มีนะครับ สร้างมาเยอะนะครับทองคำสร้าง200-300 วงนะครับทองคำนะครับ สวยนะก็ดูแล้วก็
เฮ้ย เฮียไม่เอาไอ้ใส่เล้งที่ตักคืนพี่เอไป
อันนี้ข้างบนนี่สวยนะครับ
ยกไปยกมาอยู่นะ กลับไปบ้าน
หมดแล้ว
เราจะซื้อแอลกอฮอล์มาลืมเลยเดี๋ยวนี้ในเซเว่นมีแกลลอนลิตรไม่ขายด้วยนะ
ใช่
สวยนะครับเนื้อ
ต้นใหญ่อะ
แต่แพงนะ
เงิน
แพงไหม
สวย
แพง
เหรอ
ซื้อนี่อ่ะ100 เดียว
ซื้อนอกกว่าเนาะ
หนูว่าจะเดินไปซื้อตรงนั้นมันหมด
อันนี้700 บาทนะครับ อันนี้700นะครับ700 บาท นี่700 บาทนะครับเพื่อนๆดูนะครับ700นะครับ สวยนะครับรูปทรงเหลี่ยมรูปทรงเหรียญนะครับสวย อันนี้เป็นเหรียญดอกจำปีนะครับ อันนี้เหรียญดอกจำปีนี่ก็สวยนะครับเพื่อนนะ หลวงพ่อปลดหนี้นะครับ พระธาตุวายโยนะครับวันนี้พามาเช็คราคากันเลย นะครับ องค์เนื้อเงินก็700นะครับเนี่ย700 บาทนะครับ700 บาทสวยนะฮะ สวยมากครับเพื่อนดูนะ
เนี่ยน้องมัดมาแล้ว
นี้จะเป็นแบบ เนี่ย
สีนี้เนี่ย
700นะครับเพื่อนๆดูเหรียญอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นสีส้มก็มีนะครับ
ขอดูสติกเกอร์หน่อย สีเหลืองเนี่ย
600 บาทนะครับ
สีนี้นะ
นี่ก็700เหรียญทองแดงนะครับพ่อปลดหนี้
พี่ดู อยากได้นะ
เนื้อบล็อกโรเดียมนะครับ700นะครับเนี่ยเนื้อบล็อกโรเดียมนะครับ
อ่านว่าไง
เนื้อบล็อกโรเดียมนะครับ700
อ่านว่าไง
บาทนะครับเพื่อนๆนะครับสวยนะครับ
รวยทันใจ
รวยทันใจ
รวยแล้วรวยอีกนะครับรวยทันใจก็มีรวยแล้วรวยอีกก็มี
แผ่นเท่าไหร่ครับ
40 บาทค่ะ
จ่าย
เดี๋ยวใส่ถุงไหมคะ อันนี้ใส่ถุงให้
รุ่นสร้างบารมีนะครับ จำนวน 4,999 องค์นะครับในรุ่น
ขอบคุณค่ะ
โชคดีเจริญโภคทรัพย์นะครับอันนี้ก็สวยนะครับ
อันนี้เหรียญละ300 บาทค่ะ เลือกบูชาได้เลย
สวยนะครับเพื่อนวันนี้ 3.2 เซนนะครับ
แบบเลี่ยมแล้วก็มี
อันนี้เป็นเนื้อผงนะครับเพื่อนๆเนื้อผง สวยนะครับ เป็นแผงชุดนะครับ
อันนี้ม่วงอันนี้เขียวถ้ามีแดงให้ดูด้วย
อันนี้ก็สวยชุดนะครับ แผงชุดเลยนะครับสวยนะครับอันนี้
มีจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์
อันนี้พระประจำวันนะครับ250 บาทนะครับ นะครับ250 บาทนะครับเพื่อนๆนะครับ ดูได้ครับ
หนูชอบสีอื่น
อันนี้องค์ละ200นะครับเพื่อนๆนะครับองค์ละ200หลวงพ่อปลดหนี้รุ่นโชคดีเจริญโภคทรัพย์นะครับอันนี้เหรียญละ200 บาทนะครับ200 บาทนะครับ ดูกันแบบ ให้อิ่มเลยครับวันนี้นะครับ
เขาลงยาตรงจีวรนะครับ
พ่อใส่เสื้อสีอะไรอะไรเงี้ย
อันนี้จะแบบตั้งหน้ารถนะครับตั้งหน้ารถองค์ละ300 บาทตั้งหน้ารถสวยนะครับ หลวงพ่อปลดหนี้นะครับตั้งหน้ารถนะครับ องค์ละ300 บาทนะครับเพื่อนๆ อันนี้องค์ละ150 บาทนะครับเพื่อนๆหน้ากากรุ้งนะครับ150 บาทนะครับ นี่150 บาทนะครับเพื่อนๆนะครับยังไม่แพงนะครับราคายังไม่แพง นะครับถือว่า ยังพอเล่นหากันได้นะครับ มาดู นี่นะครับใส่กรอบทองนะครับองค์ละ500ก็มีนะครับ หลวงพ่อปลดหนี้นะครับอันนี้องค์ละ800นะครับ800 บาทนะครับสวยนะครับ กรอบทองนะครับ แล้วก็จะมีองค์ละ600นะครับ อันนี้800 บาทนะครับ
เสาสีเขียวไม่ได้อาทิตย์สีฟ้ากับน้ำเงินไม่ได้
สวยนะครับนี่ ดูได้
ไม่ได้เลยสักอัน
ทำไมได้2 วัน
800
กึ่งครับ
เป็นคน2 วัน
800ก็สวยครับ
ตรงนี้นะครับ อันนี้200 บาท
สีม่วงมีไหมเนี่ย หมด
ไม่มีนะครับ
น่าพี่น้อยม่วงสุดท้ายด้วยแหละ
ไม่รุ่นนี้
คนละรุ่นรุ่นนี้คือรุ่นพระนั่งสวย
นี่แบบตั้งหน้ารถนะครับ ดูนะครับองค์ละ 1,000 บาทนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับแบบตั้งหน้ารถนะครับ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็จะมี 1,500 นะครับ
แดงมีไหมเนี่ยแดงมีไหม
แล้วก็ 1,000 บาทนะ
ทองแดงผิวลุ้ง
สวยนะครับอันนี้
ทองแดงผิวลุ้งก็สวยนะ
หน้ากากทองทิพย์หน้ากากอัลปาก้าก็สวย เป็นปากตาตินเก่า
อันนี้แบบโชว์นะครับ 6,000 นะครับเพื่อนๆอันนี้แบบโชว์อยู่กรอบนะครับ
ๆเอาไม่ใจ
รอยองค์นะครับ 6,000 บาท สวยนะครับ
แดงม่วงละ
แดงไม่เอา400เนี่ยแดงก็มีแดง
รุ่น
400
แดงผิวลุ้ง
พุทธศิลป์นะครับ380 บาทนะครับ เหมือนกันนะสวย เป็นแบบใส่ใช้ก็มีครับใส่นะครับ
เหรียญไปเลยครับ
อยู่กันเต็มเลยครับวันนี้จัดมาเต็มเลยนะครับ ก็ พาเพื่อนๆมาเช่าบูชานะครับ ใครก็สนใจก็แวะมาทางวัดได้นะครับเราจะ
อันนี้เป็นผิวลุก
ไม่ได้ใส่เสื้อมาค่ะ
ในคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
300 บาท